สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์ในหัวข้อธุรกิจโตไวด้วยคอนเทนต์และโฆษณาออนไลน์บน Facebook หรือ Facebook Content and Advertising for เอส เอ็ม อี นะคะ ภายใต้โครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ depa ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะได้พบกับมุกนะคะ กัญสพัฒน์ อัศวรุจานนท์เป็นที่ปรึกษาการทำการตลาดออนไลน์สำหรับ เอส เอ็ม อี ทั่วไทยเลยค่ะสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อสอบถามเกี่ยวกับมุกได้ที่ มุก marketing dot com นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะได้เรียนรู้กันเนี่ยเรียกได้ว่าครอบคลุมนะคะสำหรับใครก็ตามที่คิดจะทำการตลาดออนไลน์ โดยการใช้คอนเทนต์ผนวกเข้ากับการยิงโฆษณาบน Facebook นะคะ โดยหัวข้อใหญ่ๆที่เราจะได้มาเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยได้ครอบคลุมถึงห้าหัวข้อด้วยกันค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อแรกนะคะ เราจะได้มาอัปเดตกันว่าเทรนด์การตลาดยุค ห้าจุดศูนย์ ค่ะ เมื่อทุกสิ่งนะคะถูกเร่งด้วยสถานการณ์โควิด หลายคนนะคะต้องมาทำออนไลน์มากขึ้น มีอะไรที่เกิดขึ้นและอะไรที่ดับไป แล้วเราจะปรับตัวได้อย่างไรนะคะ ในหัวข้อที่สองนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการเริ่มต้นสร้างเพจธุรกิจบน Facebook อย่างมืออาชีพนะคะ ใครที่เคยเปิดเพจไว้เมื่อนานมาแล้ว บางทีท่านอาจจะเปิดผิดวิธีอยู่ก็ได้ ก็ต้องติดตามกันนะคะ ในหัวข้อที่สามค่ะ ก็จะเป็นวิธีการดูข้อมูลเชิงลึกนะคะ จากเพจของ Facebook เพื่อสามารถนำข้อมูลส่วนนั้นเนี่ยมาวางแผนการตลาดออนไลน์ได้ และหัวข้อที่สี่นะคะ หัวข้อนี้เด็ดมากๆนะคะ ก็คือเราจะได้มาเรียนรู้ในการยิงโฆษณาบน Facebook กันนะคะ โดยคุณจะสามารถได้ยิงโฆษณาเป็นนะคะ ทั้งบนมือถือสมาร์ทโฟนนะคะ และสามารถยิงโฆษณาบน Facebook ผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยก็ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการทำให้โฆษณาของคุณเนี่ยไปเจอกลุ่มเป้าหมายที่ใช่แบบไม่ต้องนั่งเดากันเลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเราจะสอนค่ะให้คุณสามารถยิงโฆษณา Facebook ไปเจอคนที่ใช่และยิงซ้ำจนกว่าเขาจะซื้อ หรือก็คือการทำ remarketing หรือโฆษณาหลอดนั่นเองนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายตรงนี้ก็เด็ดมากๆค่ะ ก็จะมีการแนะนำเครื่องมือส่วนขยายที่สามารถช่วยงานหลังบ้านของร้านค้าและธุรกิจออนไลน์ให้อย่างเป็นมืออาชีพ แล้วก็ช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นค่ะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ